สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่นะครับแบบ โคตระเยอะเลยนะวันนี้นะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหลบเฟรมก่อนอ่าให้กล้องดู รวมๆไปก่อน รอบนี้ก็ไม่พ้นนะตระกูล Honda อีกแล้วนะครับผม
ฮอนด้าอีกแล้ว
<laughs> ร้านนี้บอกแล้วร้าน Honda บอกเลย
ซี บี และ ซี บี อาร์
เออ เผื่อแบบว่าคลิปนี้มันจะเป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มอยากอยากอยากอัพซีซีมีให้เราดูหลายๆคันเลยนะมา
มีมาครบเลย sport touring naked
มา เออ sport touring naked ครบเลยเราอยากได้แบบไหนจัดเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวให้ฟังมามาเริ่มจากคันแรกเลย
naked ก่อนนะ
เป็นเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าโครงแดง โครงแดง limited นะครับ มาด้วยกันสองคันเลยปีเดียวกันนะ
อ่าคันแรกกันก่อน
มีมีมีการหม้อน้ำนะ มีการหม้อน้ำมาให้นะครับผมแล้วก็ท้ายเขาอ่ะท้ายเขาจะเป็นท้ายไม่ใช่ท้ายไม่ใช่ท้ายเดิมนะ เป็นท้าย modify ขึ้นมาเอง
ดี ไอ วาย
เออท้าย ดี ไอ วาย แล้วก็ยางเหลือๆ
เหลือ
ไป
ขนยางยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
เออ แล้วคันนี้มัน handlebar เขาเรียกอะไรนะนี่เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก bar hand อะไรสักอย่างมันจะสูงมันจะทำให้ไม่เมื่อยมากนะครับ อันนี้ถือว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองเลยตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะมาพูดท้ายคลิปทีเดียวรวดเดียวนะ
ขอดูเลขไมล์ก่อนได้ไหม
อ่าได้ได้มาดูเลขไมล์คันนี้กัน สำหรับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีสิบหกคันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับผม
ปีสิบหกกับไมล์สองหมื่นสี่
อ่าฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่องหน่อย
มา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 
คันนี้จะเป็นแบบท่อเดิม พอประมาณพอประมาณนะครับผมมาเรามาดูคันต่อไปเลย คันนี้นะครับเหมือนกันเป็นเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับปีสิบหกโคมแดงเหมือนเดิมเลยอ่าเป็นไง
อันนี้เรียกว่าแอบเดิมมีการหม้อน้ำมาให้กระจกเดิมกับท้ายเดิม
อ่าอ่านี่
แล้วก็มี crash bar
crash bar มาด้วยนะครับ สวยเลย
แล้วก็ที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงแอบเดิมมันท่อผ่า
อ่า
ท่อเดิมผ่า
ท่อเดิมผ่าก็มีนะ เนี่ย โดยรวมก็เป็นรถที่ อย่างที่ผมพูดนะครับสองคันนี้เนาะ ใช้ในงานใช้งานในเมืองถือว่าโอเคมากเลยนะไม่เมื่อยเกินนะครับ โอเค มาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยไหม เลขไมล์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ละ
หมื่นแปด
หมื่นแปดเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ ถือว่าน้อยมากเลยนะ
ฟังเสียงท่อผ่าหน่อย
อ่าฟังเสียงท่อโอเค อ่าเป็นไงเสียงมันก็ไม่เงียบและไม่ดังอ่ะ ไม่ดังเกินไปแล้วก็ไม่เงียบเกินไปนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Naked สองคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปเลยเป็นเจ้าสปอร์ต เฮ้ยไม่ใช่
ตัวลิง
touring <laughs> ใจมันไปสปอร์ตแล้วไง
<laughs>
touring นะครับนั่นคือเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับปี สิบเก้านะครับคันนี้สำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับเป็นสีแดง คันนี้มีอะไรมาบ้าง คันนี้มีการ์ดแฮนด์
การแทนแต่งของเจอี
การ์ดแฮนด์แต่งมาเรียบร้อย
ที ป่ะ
ของอะไรนะ
เจ อี ที หรือเปล่า
อ่า
อ่าส่งไม่ใกล้ คันนี้ก็มีกระจกเดิมกับชิวเดิมมาให้แล้วก็กระจังเรียกว่าอะไร
อ่าแล้วก็จะ
กัดไฟหน้าแล้วกัน
อ่า
ไม่รู้จะเรียกกระจังหน้าหรือเปล่า
เรียกอย่างนั้น อ่าเรียกเรียกกระจังหน้าก็โบราณเกิน
<laughs>
อ้าวอะไรมีสปอตไลท์ด้วยนะ
สปอร์ตไลท์ crash bar มาให้ แล้ว
crash bar มาให้มีอันนี้อก
หกล่าง
อกล่างมาเรียบร้อยนะครับแต่คันนี้เป็นท่อเดิมนะ
อ่าแล้วก็ ข้อเดิม
อ่า แล้วก็ทีเด็ด
พาชม
จะเป็น
แหลกหลัง
เขาเรียกอะไรนะ
แหลก
rack กับปี๊บเนาะ
กล่อง กล่องหรือปี๊บก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก
อ่า อ่าโอเคนี่เขาก็จะมีกันกันลื่น
กันรอยศูนย์ เอ ทู ซี
อ่าคือของศูนย์หมดเลยนะทั้งกันรอยกันลื่นนะ
ขออนุญาตครับอ่า
เอทู
ใช่
ซี คือของศูนย์หมดนี่มีกันรอยฝาถังด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูเลขไมล์หน่อย สำหรับปีสิบเก้าคันนี้นะครับวิ่งไปเท่าไหร่ มองเห็นไหมเอ่ย
สองหมื่นหก
สองพันหกหรือเปล่า
สองหมื่น
อ๋อ
ใจเย็น
สองหมื่นหกพันนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูสปอตไลท์นิดนึงสปอตไลท์นี่น่าจะต้องสตาร์ทก่อนนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ติดเลยเหรอ
อ่าติดอยู่
อ่าไง
กดสวิตช์ไล่เป็นสีเหลือง
อ๋อโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อหน่อยไหม
อ่า
ขออนุญาตรถมันใหญ่
สองสูบท่อเดิม
เสียงเครื่อง เสียงเครื่องเงียบๆนะ เงียบเงียบมากนะครับผม มันเป็นรถทัวริงนะครับที่เหมาะการท่องเที่ยวนะครับผมอ่า
ใช่
ก็มีมีปีพร้อมมีชุดแต่งพร้อมนะพร้อมลุยได้เลยอ่าประมาณนี้สำหรับเจ้า
ใช่
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ เรามาดูไฮไลท์คันนี้ดีกว่าคือเจ้าสองคันนี้เลย นี่เป็นเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับปีสิบเก้าทั้งสองคันเลยนะครับ
แล้วว่าขวัญใจวัยรุ่นอีกแล้ว
อ่าขวัญใจวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับนี่คือ sport touring สี่สูบที่เป็น ยอดนิยมสำหรับปีนี้เลยนะครับต่อให้มันมีแบบรถระบบใหม่มานะตัวนี้ยิ่งราคาถูกลง <laughs> ยิ่งเป็นขวัญใจไปอีกทีนี้อ่าเรามาไล่มาจากคันคันแดงก่อนดีกว่าเรามาดูคันแดงก่อน คันแดงมีอะไรบ้างนี่มีชิวแต่งนะครับ
ชิวหน้าแต่งกระจกเดิมนะครับผมแล้วก็
ล่ะแล้วก็จะมีไล่น็อตไทเทนิดหน่อยนะ
ลายน็อตไทเทนิดหน่อยกัดหม้อน้ำมีมาให้แล้ว
อ่า มีการหม้อน้ำด้วย
ใช่
มีกันล้มด้วย
กันล้มกับครอบแข็งนะ
อ่าใช่ครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลยที่
แล้วก็ นี่ คาร์บอน
คาร์บอนนะครับเป็นครอบกุญแจนะที่เขาเรียกกันครอบกุญแจ
เพียวปะ
pure carbon นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นครอบถัง
เพียวเนาะ
pure carbon เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ครอบถังน้ำมันก็จะเป็น
ครับ อ่า
pure carbon เหมือนกัน
คาร์บอน กัน
อ่าแล้วท่อ
แล้วก็ สปอร์ตสี่สูบขาดไม่ได้เลยท่อ
ท่อนี้คือคู่คู่ใจของเขาเลยเจ้าหกห้าศูนย์คันนี้คือท่อไดโว
ไดโว
slip-on ไทเท นะครับผม
แล้วก็ท้ายสั้น
ท้ายสั้นแบบพับไม่ได้นะ
อ่าฟิกมา
fix มาเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วคันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เรียบหรูมากเลยนะสำหรับคันนี้คือดูหรูอ่ะดูแพงทันทีเลย
ครับผม
เอ่อกุญแจ กุญแจอยู่ไหน
ล่ะวิ่งไปหาว่า ระหว่างรอกุญแจนะครับ
อันไหนเนาะทีนี้ ใจเยอะซะด้วย อ่ะ
เป็นไงบ้าง กุญแจหาเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วขอโทษทีเมื่อกี้นี้ มาเรามาดูเลขไมล์คันนี้หน่อยวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว สำหรับเจ้า ปีสิบเก้าคันนี้นะครับ
อันหนึ่ง
เห็นไหม
เดี๋ยวใช่เหรอแปดพันโอเค
แปดพันเจ็ดร้อยเอง สำหรับปีสิบเก้า ขับน้อยมาก
แอบตกใจนิดนึง
เออ
ไม่หลักพัน
นี่เรามาดูฟังเสียงท่อไดโว่ดีกว่า slip-on ไทเท
ใช่เท
เดินเบายังดังอ่ะคิดดูดิ ลั่นเลย วิ่งเลยตอนนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับปีสิบเก้าคันแดงนี้ คันนี้นี่ ทีเด็ดเลย ไม่พูดไม่ได้เลยของแต่งล้นๆเลยคันนี้ นั่นก็คือเจ้า ซี บี อาร์ นะครับหกห้าศูนย์ อาร์ ปีสิบเก้าเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผม
คันตะกี้แดงดำคันนี้ดำแดง
อ่าเป็นโอ้โหอันนี้เขาไล่ออกดำแดงจริงๆเลยนะ นี่เรามาไล่ชิ้นแรกก่อนเลยเป็นชิวแต่งนะ ชิวแต่งมาเรียบร้อยพร้อมกระจกยังมันกระจกเดิมนี่เขาเรียกว่ารักษากฎจราจรเฮ้ย
ยังเป็นกระจกเดิมอ่ะ การหม้อน้ำก็มีมาให้คันนี้
และ มีการหม้อน้ำด้วยนะ อ่า
การแฮนด์
ไม่ใช่การแฮนด์
ทั้งสองอ่ามือผลิต
มือเบรกมือคลัตช์
มือเบรกมือคลัตช์เนาะแล้วก็ตุ้ม
มือเบรกมือคลัตช์ อ่าตุ่มแล้วก็จะมี
ทั้งสองฝั่งเลยกระปุก
กระปุก
ฝากระปุกน้ำมันเบรก
ฝากระปุกน้ำมันเบรกก็มีนะครับผมอ่าไล่ลงมาหน่อยก็จะเป็นกันล้ม
ใช่ กันล้มแล้วก็เนี่ยสายคลัตช์เนี่ย ของ
อ่า
จี ที อาร์
จี ที อาร์ แล้วนี่ก็จะเป็นกันกันล้มแท้งนะใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วเขาก็จะมีนี่ด้วย
น้ำมันเครื่องอะไรฝาน้ำมันเครื่องแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกัน
อ่าฝาน้ำมันเครื่อง อ่าแล้วก็จะเป็นเกียร์โยง
แล้วเกียร์โยง ของฟาเกียร์
ของฟาเกียร์นะครับพร้อมกับพักเท้าคนซ้อนฟาเกียร์เหมือนกัน
แล้วก็ ซ้อน ฟาเกียร์เหมือนกัน
นะครับผมแล้วนี่
แล้วก็ท้ายสั้น
ท้ายสั้นแบบพับได้เป็นแม่เหล็กนะ
พับได้ อ่า
อ่านี่ขาดไม่ได้อันนี้จะเป็นท่อ
ท่อ
dynamic นะครับผม dynamic ยิงทรายนะถ้าถ้าไม่ผิดนะนี่เป็นตัวยิงทรายมาเรียบร้อยนะครับ อ่านี่แล้วก็จะมีนี่ด้วย กันรอยถังน้ำมันพร้อมกับกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับผม อ๋อนี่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 
เดี๋ยวขออนุญาตพาพาไปดูฝั่งนู้น
ฝั่งนี้นี่ของดี เห็นไหม นี่
อ่า Quick Shifter
มี quick shifter มาด้วยนะครับผม
กับอะไรนะครอบครอบสเตอร์วะ
อ่าเป็นครอบสเตอร์หน้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวล็อกสายสายน้ำสายเขาเรียกสายอะไรนะสายท่ออะไรทุกอย่างอ่ะ เออมันเขาจะไล่เป็นสีแดงดำของเขาอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นเอกลักษณ์เลยคันนี้ ก็ประมาณนี้ ยางล้นๆนะครับโซ่สเตอร์เหลือๆอ่า ดูเลขไมล์คันนี้หน่อย อ๋อคันนี้มันยกมาด้วยนี่ ยกท้ายมาด้วย <laughs> นี่เห็นไหมเขาใส่ตัวยกโช้คมาด้วย
ทำให้ถ้าขับสปอร์ตมากขึ้น
โด่งขึ้น เมื่อยด้วย เมื่อยด้วยนะบอกให้ อ่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ เห็นไหมเอ่ย
สองหมื่น หกร้อย
อ่าสองหมื่นหกร้อยนะครับผมสำหรับปีสิบเก้าสีดำคันนี้นะ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อหน่อย
ฟังเสียงท่อไดนามิกหน่อย
dynamic ท่อดูใหญ่มากนะ ก็ประมาณนี้ ลั่นๆหูกันไปนะครับผม นี่ก็จบไปละกับการรีวิวทั้งห้าคันนี้นะครับ
ใจเย็นไล่ราคาให้หน่อยครับผม
อ่าเราบอกก่อนไงว่าเราจบรีวิวแล้วนะห้าคันนี้อ่า
อ่า อ๋อ <laughs>
ก็นี่จะไล่ราคาเรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ละไล่ราคาค่ะฝั่งไหนก่อนดี
ไล่จากนี่เลย ซี บี อาร์ มา
อ่าได้จาก ซี บี อาร์ นะผมจะพูดอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นปีสิบเก้าเหมือนกันนะครับราคาเงินสดใกล้เหมือนกันเลยราคาเงินสดนะ ราคาเงินสดสองคันนี้เนี่ยเปิดเปิดอยู่ที่นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
เรียกว่าหนึ่งเก้าเก้าอ่ะ
อ่าหนึ่งเก้าเก้านะครับ
สองคันนี้
นี่สองคันนี้เลยราคาเงินสดนะครับ นี่คันต่อไปจะเป็น ห้าร้อย X Touring นะครับผม
ตัวลิงสายแบกว่าไง
อ่าสายแบกคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับราคาเงินสด
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า
ต่อไปย้ายเสีย
แล้ว โอ้โหโดโอคงแดง
ราคาเหมือนกันเลยสองคันนี้
อ่า
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบหก นะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคันเลย
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับผม
อ่า
แหม
เรียกว่าทั้งหมดนี่จัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ
ก็ ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับห้าคันนี้ถูกใจคันไหนนะครับคันไหนตอบโจทย์สำหรับชีวิตของลูกค้านะครับ ก็ให้เลือกมาเป็นคันนั้นนะครับจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะ <laughs> อ่ามันมีหลายแบบเลยนี่ก็จะเป็น sport touring ไม่ถือว่าเป็นสปอร์ตจ๋านะครับผมแต่คันนี้จะทำมาออกแนวจะเป็นสปอร์ตเลยคันสีดำนี้ อ่าพอยกยกท้ายมาเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะและนี่ก็จะเป็นรถ touring นะครับเหมาะการท่องเที่ยวเลยถ้าลูกค้าแบบว่าชอบการท่องเที่ยว
สายเที่ยว
คันนี้เลยตอบโจทย์ ส่วนคันนี้เป็นรถที่แบบเข้าเมืองได้ท่องเที่ยวก็ดีนะครับผมอันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน นะครับ อ่าแต่ถ้าอยากได้ความแรงก็ต้องนี่เลย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Terbikeshop ได้เลยนะครับผมอ่า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับหรือใครใจร้อนโทรเบอร์มาเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ทั่วประเทศครับ
อ่า ก็ทักมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีแอดมินรอตอบเสมอนะครับปรึกษากันได้นะครับทักมาเหอะครับเหงา
เหงา
นะครับผมอ่าก็ฝากไว้ด้วยสำหรับห้าคันนี้ถ้ามีรถอัปเดตมาใหม่อีกเดี๋ยวจะรีบมาลงให้เลยนะครับเพราะช่วงนี้รถมันจะมาเป็นรถล็อตเลยเราก็จะมาแบบบูมๆอย่างนี้เลยเราจะไม่เราจะไม่ลงทีละคันละเพราะว่ามันจะมาเป็นล็อตๆอย่างนี้เลยเรามาทีเดียวตุ้มนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ